บ่แล้วก็ไป
เฮ้ยรอคำคมก่อน
ขั้นเขาสิหักอ้วนตุปุคือหมูหน่อยเขาก็หัก
เว้าแล้วกลับไป เอ้า ยืนหาที่แตกยังล่ะมาแม่เอาถังขยะมามาคว้าใส่กัน
เอา
ห่วย งานการบ่เฮ็ดหาจำได้คำคม เฮ็ดทั่วที่ทั่วเรียน
บ่ต้องมาอยู่เขาเลิกกันเขาเลิกกันว่าแล้วก็ไป
ของมันเป็นแบนมีค่าเป็นแสน ของเฮาท่อแขนบ่มีค่าจากบาท เบาแล้วบ่ไป นี่นะอยู่นี่นะเบาแล้วบ่ไป
เอา ไปไหมไอ้
เอ้าก็กูบ่ไปไง
บ่ไปค่อยไปเองก็ได้เอาสัน
อืม แบบผัก อากาศร้อนๆจิตใจปะคักเลย
เฮ้ยน้องกิฟคือได้มานั่งกินผู้เดียวอยู่นี่
อันพอดีคืออยากบักทมซื่อๆจ้าไอ้
คิดยากเหนียวส้ม
แม่น
บ่แม่นทองมันใช่ดี
ไปตรวจแล้วบ่มีจ้ะ
บ่มีทองบ่มีลูก
มีจะขี้
โอ้ ก็บอกมาสิเนาะ ไอ้กินน้ำได้บ่เนี่ย
กินได้
โอ้น้ำจิ้มเป็นแต่แซ่บแท้ออก
เข้มครับ
เค็ม แม่นบ่บ่ไอ้เป็นคนมักเค็มไง
อืมไอ้มาแค่จะบอกว่าว่าสมเนี่ย
อืม โอ้ยแหงส้มส้มแปะตายไอ้ก็กินได้
แต่ว่ามันขี้แตกไม่ได้
ห้องน้ำไอ้มีระบบ กดชักโครกอย่างดีเลย
แต่ว่าน้ำมันบ่ไหลได้อันเขาเจ้าประกันไม่ใช่
โอ้ยวัดก็มีอยู่ใกล้ๆเนี่ยไอ้ย่างไปก็ได้บ่ยากดอก ห้องน้ำวัดก็ได้
ไปเอากันยากคักไอ้ แดดร้อนร้อน
โอ้เธอหน้าบอกไอ้ตัวไอ้สิเป็นเงินให้บ่ยากเลยยกมองนะ
ขี่หลังขี่ว่ากัน
อืมเห็นบ่แต่ก็ซอยกันเนาะหากันเอาไปบ่ยากดอก
เบิดต้นมีอยู่สองหน่วย
อืมเห็นบ่
มันไม่หน่อยอ่ะ
มันมีน้อยนะช่วงนี้เนาะ
แม่นปีนี้มันเป็นหน่วย
มันบ่เป็นหน้ามันเนาะ
มันเป็นหนามัน
เออขออนุญาตชิมเนี่ยเด้อ
คันไปขายนี่ได้ราคาแพงค่ะ บักม่วงปีนี้
มันก็จะขึ้นตามตามฤดูกาลมันเนาะ
นั่นแหละ
เห็นบ่ล่ะ
ก็เลยว่ามันหน่อย
เออเดี๋ยวไอ้ขอ
ก็เลยสิจงมาเห็นพ่อกับแม่กิน แต่แล้วบ่ได้กินน้ำพ่อมันหน่อย
พ่อ ดิ พ่อแม่อยู่ไสล่ะ
นี่พ่อเราไปเฮ็ดงานเดียวกันเราจังหน่อยเราก็พักที่เขาเที่ยง
แล้วแล้วแม่ดิ
อีแม่เรานอนหลับ
เดี๋ยวเอาสิวะเดี๋ยวไอ้ไปปลุกขึ้นให้
เราบ่ได้อยากหรอกไอ้
มันจะยากมั้งแต่ว่าจงไว้เพิ่น
จ้ะ แม่นที่สิจงไว้เพิ่น
อ่าเอาเก็บไว้ให้พ่อแม่ตัว
เอาไว้ให้พ่ออีแม่
โอ้ยแพง กินน้ำอย่างนี้ก็บ่ได้เนาะคนเนาะ บอกให้กินกันอีดีติ อายากกว่านี้นะ
ไอ้ยังถ่ายกินพร้อมเพื่อนกันได้
ของผู้ใด
อีพ่อก็อีแม่ข่อย
ไอ้ต้องมานั่งแม่ตัวตื่นนะนะ
แม่น
นั่งพอตัวเลิกงานหกโมงแลง
ใช่แล้วค่ะ
อันนี้ตอนเที่ยง
ใช่ตอนนี้ตอนเที่ยงเพื่อนเลิกงานหาโมงไง
คือไอ้ต้องมานั่งท่า
แม่นขันเจ้าอยากเต่าต้องมานั่งหา ขันเจ้าว่าหาเจ้าบ่ต้องมากิน
สองร้อย
ต้องไง
ได้ปะ
โอ้ ไอ้ก็ดูถูกของมองแท้
ได้ปะ ร้อยหนึ่ง
ไปหนึ่ง
เออ
อืม สามหน่วยได้
ห้าสิบห้าสิบ
เอาสินะ
เออ
สิบบาท
อุ้ยมันเกินไปน้อง ไอ้ขอซะห้าสิบซะ เนาะสิบบาทมัน
บ่ได้อีเดีย
สิบบาทมันแพงไปอีก
เอาสิบบาท
โอ้ย คนกันเองนะรู้จักกันนะเฮ็ดงานนำกัน เนาะ
โอ้ห้าสิบบาทบ่ได้อีเดีย สิบบาทนี่ละ
สิบบาทมาดิ
นั่น
เออเออโอ้โหเลย สิบบาทกับสิบบาท
สิบบาทได้
ไอ้นางกินน้ำได้ปะ
กินได้แต่ว่าสิบบาทได้
จังจงไว้เพิ่น
แม่นอ่ะ
เดี๋ยวไอโอนเข้าบัญชีให้เอาเลขบัญชีมา
แม่นจ้ะ อ่ะสิบบาท
เดี๋ยวโอนให้เข้าบัญชีเออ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 
สิบบาทได้
เห็นปะ
จ้ะสิบบาทสิบบาท
เดี๋ยวโอนให้เดี๋ยวโอนให้ ขออนุญาตคุยหน่อยบ้านตัวกันคุยวะ แบบเนี้ย
แต่ว่าบ้านกิบเขาว่ากินโปมได้
โอมแปลว่าอย่าง
โปมก็คือ ต่วยแบบนี้แต่ว่าบ้านกิบบ่กินโปม
อ๋อบ้านบ้านตัวเอิญตัว
มันมันบ่สวยงามเราต้องกินแบบผู้ดีกินค่อยๆก็จิ้มนิดนึงนะคะไม่ต้องคุยโป่ง
อ๋อ ผู้ดีเอาลองกินไปผู้ดีให้ไอ้บ้างดิ อ่า
อืม สมมาได้เที่ยงไปเลยต้องว่าแสบไปก่อน
พอเจ้าของเฮ็ด
แม่นแต่ว่าสิบบาทได้
เออมันจะทะฮะ ผู้ใดตายมื้อนี้นะ
เขาเจ้าบ่จ่ายสิบบาทเจ้าก็สิจะเปิงเปิงคือเขา
ฮ่า โอ้ยสิจ่ายอยู่ดอกจะเว้าดูหลาย เอาลองชิมเบิ่งขออนุญาตชิมเด้อ อืม กรอบดีนะ อืม
นั่น สิบบาทได้
เอาละ เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ แล้วอันนี้อย่างเนี้ย
บักนาว
อ๋อ
เอาสิปะ
ฮะ
เข้ามา คิดคำคม
แป๊บเดียว
อ่า สมมติว่า เข้าหาคำคมแล้วจับเวลาภายในห้าวิถ้าถ้าคิดคำคมเมื่อไหร่ก็คือ
อืม
บทลงโทษก็คือน้ำมะนาว
คำคม
งั้น
อืม ไอ้สบายมากคำคมอ่ะ
เอาคิดก่อนให้อายก่อน คิดก่อนให้อายก่อน
กินก่อนกินก่อนดีกว่ากินเป็นคนคิดเกมเนาะ
แต่ว่าไอ้ว่าสบายมากเลย
สบายมาก
แม่น
อืม
เอาละเด้
นับนับบอกไอ้พร้อมแล้วบอกไอ้
อ่ะหนึ่งสองหนึ่ง สอง สาม
ถ้าถ้าร้อนก็เปิดแอร์แต่อยากให้พี่ take care ต้องเปิดใจนี่
แง่ แจ๋ว
มาคิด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 
กิบว่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ อ้าวเป็นคนคิดเองนะเป็นคนคิดเองมันก็ต้องโดนอ่ะ
เออ บอกว่าอนุโลมให้ไอ้
เงินอีก เออเงินอีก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  เป็นไงอูมามิวะ เอาเอาอีกเอาเอาไหม เป็นไง
คิดว่าเขาชอบเล่นเกมนี้ตัวไอ้
ตัวที่บ่อยากล้างแค้นอายหน่อยดิ
มือล้างดีกว่าไอ้
เป็นไง มัน
กิบ
มัน
บักหน้ามันมีหน่อย
ถูกแกงส้มป่ะถูกแกงเปรี้ยวป่ะ แกงเปรี้ยวหรือว่าเปรี้ยวแท้เอาดี
ไอ้ลองปะ
เอากระถ่ายมาที่ไหนนับให้ไอ้ที่ไหน
หนึ่ง
อืม
สอง
ลำโพงมันดังลำพังมันเหงากว่ามา เป็นไง
มื่อนี้บ่สมได้
เอ้ยอีเดีย
บ่บ่บ่สมเลย ไม่มึงหน้าแพ้หรือมึงหน้าขวางวะ
โอ้เมื่อกี้มันมันลุกนี่บ่ เออเอาตัวตัวได้บ่เนี่ยมีคำคมบ่ หนึ่ง
หักคนบ่มีใจกะซ้ำดังไฟบ่ใส่ฟืน คันหักแล้วมันฝืนก็อย่าบืนไปหักเขา
เออ เอาที่อ่านเมื่อกี้นี่บ่
เรียบปาก
เอา
เอาเลยดีได้
มามามา
อืม
เอาแล้วแต่ตัวที่เอาหน่วยไหนเอาไหม
เอาเลยอ่ะนอนลง
เป็นคนที่มากินส้มนะ
เราจะจัดให้หนักๆค่ะ
เป็นคนที่มากินส้มแล้วก็บอกพยาน
อาปากค่ะอาปากกว้างๆนะคะ นี่ สมบัติ
ไม่มีอะไรที่มาทำลาย ทำให้ผม เปรี้ยวได้ โอ้
ไอ้ยังไงไป
บัวต่างกัน บัวต่างกันฮะพี่น้องครับนี่คือน้องกิฟนะฮะ น้องกิฟอย่างก็
น้องกิ๊ฟขชาพรค่ะ
ขชาพรปล่อยเพลงไปแล้วชื่อเพลง
อ่าเขาพามึงแล้วยังโง่หลาย
อ่า เขาบ่หักมึงแล้วมึงอย่าโง่หลาย มึงอย่าสัวหลายหูจักคิดแน่สมอง ห้องให้จนน้ำตาน้องเขาเคยสนใจมึงบ่ อ่า ไปฟังใน YouTube ได้นะครับเสิร์ชไปเลยชื่อเพลงอ่าเขาบ่หักมึงแล้วนะครับแล้วก็ติดตามน้องกิฟได้ทางทางช่องทางอะไรอย่างก็ TikTok เนาะ
TikTok ค่ะ
อืม
TikTok Facebook
ครับ
แล้วก็อ่าช่อง YouTube
ครับผม
จิ๊บคชาพรค่ะอันเดียวกันเชิญไปพอเลยค่ะ
อืม ตอนนี้มาแรงมากเลย ต้องไปดูผู้ใดเคยเห็นน้องคอมเมนต์เลยครับ เจอกันครับพี่น้องครับข้าวเหนียวจงเจริญบอกให้เนี่ย
เจริญเจริญค่ะ บ๊ายบายค่ะ
เออ